ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย และวันนี้เราสอนทำขนม
โอ้
ขนมที่จะสอนในวันนี้เป็นขนมที่ทำง่ายๆมาก ๆ แต่เป็นของมีชื่อที่สุดของร้านฉวาง
ครับ
ฉวางเป็นร้านอาหารปักษ์ใต้ที่เก่าแก่ที่สุดร้านหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก ว่ากันไปจริง ๆ แล้ว ผมไปโรงพยาบาลศิริราชครั้งใด ถ้าไม่แวะฉวาง ถือว่า
ผิด
ผิด
ต้องแวะร้านนี้ตลอด แล้วเวลากินอาหารของคาวเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องกินของหวาน
มันชื่ออะไรอะครับมันชื่ออะไร
เขาเรียกกันว่าแกงบวชข้าวโพด
First time.
Your first time?
Yeah, first time.
You have never
I don't know.
แจมฝรั่งมาจากเมืองนอกเมืองนาไม่เคยกิน เดี๋ยววันนี้จะได้รู้จัก
Yeah.
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอุ่นจิตนุกิจรังสรรค์จากร้านฉวางครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
คุณอุ่นจิตต้องบอกเขานิดนึงว่าฉวางเรามีประวัติศาสตร์เก่าแก่กี่ปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วค่ะ
40 กว่าปี
ค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ได้พูดเล่นนะ แล้วคนที่ในนั้นคนใต้ทั้งนั้นนะ
ค่ะ ใช่ละแวกนั้นคนใต้หมด
อยู่หมดเลยละแวกนั้นเป็นละแวกคนใต้ แล้วก็เกิดร้านอาหารปักษ์ใต้ขึ้นมา2-3ร้านนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งในจำนวนนั้นคนที่บอกต้องรู้จักคือฉวาง
ฉวางแรกร้านแรกเลยร้าน
จริงๆร้านแรกเลย
พี่เป็นคนที่ไหนครับ
ค่ะ คุณนคร
คนที่ไหน
คน
ฉวาง
อ๋อ
นคร
เลยค่ะนครค่ะ
คนนคร ผมเป็นคนทุกทีครับผม
อ๋อ
ไม่ต้องไปบอกพี่เขาก็ได้เขาเป็นคนนครอยู่ที่ไหนอยู่
แต่ว่ามัน
อำเภออะไร
อำเภอ
อำเภอฉวางเนี่ยค่ะ
อำเภอฉว
นั่นไง
ค่
าง
เพราะฉะนั้นเขาเลยมาตั้งชื่อร้านว่า
ะ
ฉวาง
ฉวางค่ะ
ฉวางนะครับ
โอ้โห
วันนี้เราจะมาสอนทำเมนูนี้ซึ่งเป็นการทำง่ายๆรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
It's first time. Yeah. Oh my God.
ใช่ เฮ้ยอีกทีเดียวนะ อีกทีเดียวนะฆ่าตัวตายเลยท่านผู้ชมครับ
<laughs>
เราเริ่มต้นดูพร้อมๆกันและเดี๋ยวเราจะเห็นพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นท่านต้องรู้จักร้านฉวางก่อนร้านฉวางนี่อยู่ตรง
ถนนพรานนก
ถนนพลานนก
พลานนก
มันมีสี่แยกอยู่เขาเรียกสี่แยกอะไร
สี่แยกศรีราช
สี่แยกศรีราชถ้าท่านมาจากทางอรุณอมรินทร์
ใช่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายก็ศรีราช
ซ้ายก็ศิริราช
ศรีราชเลี้ยวขวาก็
เลี้ยวขวาก็
ฉวาง
ฉวาง
อ๋อ
นะนึกแค่นี้ก็แล้วกันเลี้ยวซ้ายศรีราชเลี้ยวขวาฉวาง
อ่า เลี้ยวขวาฉวางค่ะ
เลี้ยวขวาฉวางขับไปอีกสักนิดนึงแล้วอยู่ทางซ้ายมือเป็นร้านฉวางอาหารปักษ์ใต้ล้วนๆเด็ดๆไม่มีโกงไม่มีโกรธไม่มีเกลียด
ใช่ค่ะ มีกี่
แล้วเวลาไปนะฮะสมมุติว่าท่านไปสั่งอาหารของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านไม่ได้สั่งของหวานลืมที่ไม่ได้สั่งเขาตักมาให้เองเลย
อืม
อ๋อเหรอ
จริงๆเขาตักมาให้เองเลยเอาชิมสักหน่อยตาเขาก็ให้กินพอเราก็ชิตักมานิดเดียวก่อนนะ
เออ
คุณไตรภพชิมฮีตาฮีตาชิมฮีตา
ชิมพอ ฮีตนะใช่ใช่ชิมฮีต
แต่ว่าอะไรอ่ะ
ชิมฮีตนะนิดนึงชิม
ชิมนิดนึง
นิดนึงอ่ะ
นิดนึงฮีตฮีตฮีต
ชิมฮีตา
ฮิตตาฮิตตา
เขาจะเอามาให้เลย
ฮิตแปลว่านิดนึงอ่ะ
ฮิตนะ
น่ารักมากครับดูพร้อมๆกันเลยครับ เราเริ่มจากข้าวโพดแล้วก็ของเนี่ยตรงนี้ข้าวโพดอะไรครับ
ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดหวานค่ะ
ข้าวโพดสวีทข้าวโพดหวานนะฮะ
ส วีทค่ะ
เราก็เอามา
เอามาจากเมืองกาญค่ะ ค่ะ
แล้วมาทำยังไงครับ
มาสไลด์ให้บางบางที่สุดที่จะบางได้นะคะค่ะ
เท่าที่จะบางได้ ค่อยๆสไลด์บางๆไปเรื่อยๆนะครับจนถึงแกนมันก่อนถึงแกนนะแกนไม่เอา
สไลด์บางๆไปเรื่อยๆค่ะ แกนไม่เอาค่ะ
แล้วตั้งน้ำ
ตั้งหางกะทิก่อนนะคะ
เอาหางกะทิใส่ลงไป
ค่ะ
นะครับหางกะทิแล้วก็ตามด้วย
เสร็จ ตามด้วยน้ำตาล
น้ำตาล
ค่ะ
นะครับหางกะทิใส่น้ำตาลทรายลงไป
น้ำตาลทราย ค่ะ
คนให้เข้ากัน
ค่ะ
นะครับ ไฟแรงไหม
ไฟไม่แรงค่ะไฟกลางๆนะคะ
ไฟไม่แรง หลังจากนั้นก็
ใส่ข้าวโพดที่สไลด์แล้วค่ะ
ใส่ข้าวโพดแล้วก็
เคี่ยวให้
เคี่ยวครับ
เข้ากันนะคะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆให้เข้ากันเคี่ยวไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมอย่าหยุดมือนะ
ค่ะค่ะอย่าหยุดค่ะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ พอได้ที่ให้
เราจะรู้ว่ามันสุกขึ้นมา
มันสุกค่ะ
เราจะรู้ว่ามันสุกเพราะว่าสีมันจะเริ่ม
มันสุกค่ะ เริ่มเป็น
เปลี่ยน เราก็ใส่
ใส่เกลือลงไปค่ะใส่หัวกะทิ
เกลือลงไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ใส่หัวกะทิตามลงไป
นี่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เสร็จ
คนอีก
คนคนคน
คนไป ตอนนี้เราต้องเร่งไฟให้เดือดไหม
รอจนเดือด ค่ะ เร่งไฟให้เดือด
เร่งไฟให้เดือดหน่อย
ค่ะ
รอจนเดือดเป็นอัน
เป็นเสร็จ
เสร็จสิ้น แกงบวชข้าวโพดครับ หมูแม่
ง่ายมาก
หมู
Yeah, oh, amazing.
Amazing
Amazing.
Amazing.
Oh my God, amazing.
<laughs> It's so easy, you know.
Oh, oh, okay.
It's so easy to do
Yeah.
It's the first time?
it.
I understand. Look,
Yes, this is
First time?
his first time.
it's first time.
He never been eaten it before.
Oh my God. Oh my God, amazing. <laughs> Very, very easy. Oh my God.
<laughs> มัน easy จริงนะท่านผู้ชมมันง่ายจริงแต่เดี๋ยวบอกก่อนก่อนอื่นเวลาเลือกข้าวโพด sweet ที่ว่า
ค่ะ
ข้าวโพด sweet มันมี3ระดับ1อ่อนท่านผู้ชม
ค่ะ
2กลางอ่อนกลางแก่และ3แก่ไปเลย
แกะ เลยค่ะ
เราเลือกแบบไหน
เลือกกลางๆค่ะ
เลือกตรงกลางคือเราอย่าเลือกอ่อนจนเกินไป
แก่เกินไปแก่เกินไป
เหตุผลที่ไม่เลือกข้าวโพดอ่อนเพราะถ้าท่านเลือกข้าวโพดอ่อนมันจะไม่มีรสหวาน
มันจะไม่มีเนื้อค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
แล้วมันจะเละ
ไม่มี
ครับ
มัน
แต่ถ้าเลือกเขา
เนื้อ ไม่มีเนื้อด้วย
ไม่มีเนื้อมันจะเละ
ถ้าเลือกข้าวโพดแก่ไปมันก็จะเหมือนกับว่ามันจะมีซังเหนียวเหนียวถูกไหมฮะ
อ่า
เคี้ยว
ไอ้พวกเนื้อมันเหนียว
เคี้ยวยาก
เนื้อ
นี่อ่ะฟังถึง
เคี้ยวยาก
เคี้ยวเคี้ยวยาก
เนื้อมันจะแน่นแล้ว
เคี้ยวยาก กลางๆคุณผู้ชมครับกลางๆก็คือตัดอันนี้ออกนะครับตัดอันนี้ออกเอาช่วงนี้
เลือกข้าวโพดเนี่ยเลือกที่มันกลางๆ
ให้ เม็ดเต็มเต็ม
แล้วก็ไอเต็มฝักนี่ส่วนใหญ่ข้าวโพดสวีทมันเต็มอยู่แล้ว
เม็ดเต็มเต็มค่ะไม่ฝ่อเม็ดมัน
นะฮะแต่ว่า อย่าโดนเขาต้มเวลาไปซื้อข้าวโพดเด็ดขาดนะครับให้เลือกมันเรียกว่าเลยอ่อนมาแล้ว
ใช่
นะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาท่านไปซื้อท่านไม่ต้องกังวลหรอก ไอ้ข้าวโพดอ่อนไม่มีขายหรอกส่วนใหญ่จะเจอข้าวโพดแก่นะ
แก่
อย่
ใช่ไหม
แข็ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไม่ค่อยมีหรอก
าโดนข้าวต้มนะครับฟังให้ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ฟังอย่าโดนข้าวต้มเพราะถ้าต้มแล้วเนี่ยมันจะสุก
แล้วมันจะถึงทุก
เพราะเราต้องใช้ผิดค่ะ
ตายแล้วโดนข้าวโพดแทงตายไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเลือกข้าวโพดสวีท
นิด
ครับ
ขนาดกลาง
ค่ะกลางค่ะ
ครับ
ไม่อ่อนไม่แก่
มะพร้าวตอนที่ท่านได้มาคั้นกะทิท่านคั้นแบ่งไว้สองส่วนคือหัวไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ หัวกับ ค่ะ
แล้วก็
หาง
หาง
หางไว้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เวลาที่ท่านต้มตอนแรกท่านเอาหางต้มกับน้ำตาล
ใช่กับน้ำตาลค่ะ
หางเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่น้ำตาลประมาณ
น้ำตาลประมาณโล
น้ำตาลโลหนึ่ง
ค่ะ
แล้วน้ำล่ะน้ำ
หา หาง2 กิโลนะคะ
อ๋อ
น้ำกะทิสด
หาง2 กิโล
ค่ะ
แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล1 กิโล
โล ค่ะ
เคี่ยวไปพอน้ำตาลมันเริ่มละลายใส่ข้าวโพดเลย
ค่ะ
ใส่ข้าวโพดซึ่งเมื่อกี้สไลด์ละสไลด์ที่พูดเนี่ยที่คุณพี่พูดมาสักครู่นี้ว่าสไลด์เนี่ยนะฮะ
สไลด์ ต้องบางต้องใช้มีดที่คมมาก
คือ มีดคมมากแล้วค่อยๆบางๆใจเย็นๆ
มีดบาง
เดี๋ยวหนู
ร้องเพลงไปด้วยโอ้พี่กลัด
ไม่ใช่
กันน้อง
น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเรียก
เพลงคนใต้เพลงคนใต้
อันนี้เนี่ยเขาจะมีเครื่องสไลด์ใช่ไหมครับคุณพี่แต่ว่าหนูจะสไลด์ให้ดูว่าสไลด์บางๆทำยังไง
อืม อืมอืม
ครับ
นะครับ
ทำไปแล้วร้องเพลงไปโอ้โอ้
อกพี่กัดน้องโอ้
ดิวอยู่ก็ยังอยู่
มันจะเป็นอย่างนี้ครับถูกไหมฮะ
บางๆนะท่านผู้ชมหลายๆเที่ยวหลายๆทีก็ช่างเพราะต้องการให้มันบางที่สุด
บางๆค่ะ
เท่าที่จะบางได้ถูกไหมครับ
บางได้ ค่ะ
คือเถือเอาเบาๆเถือ
ลักษณะนั้น
เบาๆถูกต้อง
แต่ว่ามีดต้องคมคุณอ๋อเพราะถ้าไม่
เถือเถือเถือ
เถือใช่ไหมเถือ
เถือภาษาปากใต้
ใช่ใช่ใช่
ก็บ้านเขา ให้เชื้อบางๆ
ใช้
เห็นไหมฮะ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮ
ใช่ใช่ค่ะ
แน่ถูก
ะ หนูเก่งแต่ว่าจริงๆแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เราใช้กลางๆไม่ใช่หนูจะบอกว่าเราต้องใช้ตรงกลางนะครับผม
เขาไม่ชมตัวเองกันหรอก ไม่เขาไม่พูดหรอกไอ้หนูเก่งนะ
อ้าว can you
กลางๆกลางๆหมายความว่าตรงนี้ตัดออกนะครับผม
นี่แหละไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ไม่ใช่
เราต้อง
กับตรงนี้ตัดออกนะครับ
ไม่ต้ม
เราจะใช้แค่ตรงนี้นะครับและอย่าต้มนะครับผม ต้มมันจะเป็นข้าวโพดสุกนะครับผม อธิบายให้ฟังนะฮะ
ท่านผู้ชมจะไปฟังนะเรื่องโกหกทั้งสิ้นเอาละฟังอันกันแบบเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นต้องเถือบางๆไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวง่วง
ค่ะ
หลังจากเมื่อใส่ข้าวโพดเคี่ยวจนข้าวโพดมันเริ่มเปลี่ยนสี
ใช่
มันจะเริ่มเปลี่ยนสีท่านผู้ชมพอมันเริ่มเปลี่ยนสีได้ที่แล้วมันจะเริ่มดูดน้ำตาล
จะเป็น น้ำตาลค่ะ
และดูดกะทิเข้าไป
กะทิ ค่ะ
มันจะเริ่มจากอย่างนี้แล้วเริ่มบวมนิดๆหลังจากนั้นเอาหัวใส่
หอม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเป็นกะทิสด
เอา ใช่แต่นี้กะทิเนี่ยหางมันเท่าไหร่ไอหัวที่คั้นไว้แล้วท่านรู้อยู่แล้วล่ะเอาเท่านั้นล่ะใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็
เคี่ยวให้เข้ากันให้กลมกล่อมให้เข้าที่แล้วสุก
พอมันเดือด
ให้เนื้อสุกเดือด
ทีเดียวพอเลย
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
ข้อสำคัญ
คือ ครับผม
ทำแล้วกินซะเลย
ค่ะ
อย่านั่งนึกว่าจะเก็บไว้สักวันสองวันสามวันสี่วัน
วันสองวัน ค่ะไม่อร่อย
เน่า
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
มันเป็นกะทิพี่มันเป็นกะทิ
กะทิ มันไม่ได้
ไม่ได้
คือแต่
ขนาดตัดรสแล้วด้วยเกลือก็ตามมันไม่อยู่หรอก
ครับ ไม่อยู่
ในตู้เย็นก็ไม่ได้
เชื่อผม
ใช่
ไม่มีประโยชน์
เพราะกะทิล้วนๆเลย
กะทิล้วนๆนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นทำแล้วรับประทานเลย
ทานเลยค่ะ
ทานเลย
นะครับ
นั่น
ร้อนๆอร่อย
แล้วทานร้อนๆอร่อยมากอย่าคิดเก็บนะโอ้ยไว้อีกวันสองวันมันเน่า
ค่ะ อืมเมา
ใช่
ขออนุญาต ชิมเลยนะครับ
ได้เลย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
งงสิไม่เคยกินนี่
อืม
อร่อยไหม
Thank you.
อร่อย
Thank you.
First time.
It's so amazing.
เปิดน้ำอย่า
ยังไม่ได้กินเลยฮะ
โอ้ my god
คุณณวัฒน์ทานเลยครับ
ก็หลบหน่อยสิเขาคนเนี้ยโอ้ยตาอ้วนเนี่ย
คุณณวัฒน์ครับนี่ครับอร่อยอร่อยจริงๆ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับอย่างที่คุณไตรภพบอก
ครับ
นี่ทำเสร็จปุ๊บทานเลย ไม่เข้าครับผม เดี๋ยวลองชิมหน่อย หอมมากหอมหอมมาก
อร่อยมากครับ คุณทำได้อร่อยมาก
กินเลย กิน
กินเลย
เลยกินเลยกินเลยกินเลย
กินเลยกินไงกินเลยครับทำเสร็จไหม
กินเลย
อร่อยจริงๆครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าครั้งหน้าท่านผู้ชมเห็นผมทำรายการคนเดียวอย่าแปลกใจ อย่าแปลกใจ การเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อยู่ทั้ง3สิ่งนี้นะไม่มีค่าเลยนะ
แต่รสชาติกลมกล่อม
ยังจะหัวเราะอีก
อร่อยครับหวานเค็ม
หวานแล้วตัดเค็มด้วยเกลือ
เกลือค่ะ
มันด้วย
แล้วมันด้วยข้าวโพด
ค่ะค่ะมันด้วยกะทิ
มันเป็นศิลปะ อันนี้มันเป็นของพื้นบ้านเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ของฉวางเลยเหรอ
ของฉวางเลยตั้งแต่เปิดร้านต้องมีของหวานข้าวโพดเลย
ผมไม่เคยเห็นจริงๆนะผมก็เห็น
ที่อื่นไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีแต่ที่ฉวางทำ
อันนี้พี่ต๋อยเคยทานบ่อย มาถามความรู้สึกคนที่ทานครั้งแรก
ครั้ง แรก
It's the first time.
Yeah. Oh my god. I'm
Amazing.
Amazing. Yeah.
Delicious.
อร่อยเขาเรียกอะไรอร่อย
Delicious.
ฮะ
Delicious.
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 Delicious. Yeah. เดี๋ยว
You
อ่ะ
that way. Go that way.
ตากแดดอ๋อไม่ออกแดดไม่ออกแดด
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุ่นจิตนะครับ
ระวังแกหน่อย
จากร้านฉวางขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดจะตลกจะเล่นอะไรก็ตามนะครับเราก็ตั้งใจท่านมีความสุขอย่าโกรธกันเดี๋ยวบางคนบอกว่าดูแล้ว
ใช่ครับ
เออ
มันกำลังต้องการเอาอะไรเขาเรียกอะไร
เออ
ความรู้
ต้องการเอาความรู้อยู่วันนี้เมนูมันง่ายเรา
ครับ
ง่ายง่ายง่าย
ก็เล่นกัน
ง่ายฮะ
ง่าย
เราก็เล่นเมนูยากๆท่านสังเกตพวกนี้ก็
เอาไหว้พร้อมกัน ขอโทษ
ปิดปากเงียบ
ใช่ฮะ
ไม่กล้าอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รบกวนท่านแต่วันนี้เมนูมันง่ายเราก็เลยอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครผมขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าเด็กๆของผมอะ ทำกันจนเกินเหตุ ผมก็ไม่รู้จะทำผมสั่งสอนแล้วเตือนก็แล้ว
อะไรนะ
ไม่ใช่พี่ก็จะเอาโปพี่ก็จะเอา
เนี่ยครับ
อย่าล้มอย่าล้ม
โป
ไม่ร้อง
ล้มหรือเปล่า
ไม่ร้อง
มานี่เลยมาข้างๆ
โอ้
วันนี้เราจะจากลาท่านผู้ชมเป็นแบบไทยๆ
จ้ะ
เออ
คนไทยอะคนไทยนะ
ไทย ไทย
รู้จักไว้ไหม
ค่ะว่า
ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ
เราไปหาความรู้มาให้เรื่องของมะเขือวิธีการแกะสลักนะครับก่อนแกะสลักอย่านำมะเขือไปแช่น้ำเด็ดขาด
ของหนูเนี่ยนะเทียบอาไม่ติด
ไม่ติดนี่อันนี้ของผม
ของหนูสิ
อ๋อไม่ใช่อ๋อเลยอันเนี้ยจะนิยมมากในโมร็อกโกและเอธิโอเปียเนื้อกวางผัดพริกไทยดำครับ
พอแล้วล่ะ
คือคนที่ชอบความเผ็ดร้อนแรงแบบนี้ผมแนะนำพลาดเด็ดขาด
หลังจากนั้นตามด้วยพริกครึ่งเม็ด
ครึ่งเม็ดทำไมระดับนี้กินทั้งเม็ดไปเลยเรื่องเผ็ดผมไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าผมออกทีวีต้องทำ สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม1 2 3
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
สับตะไคร้เหรอ
มาโดนมาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน